โทรหาไม่พอ
ใช่มันต้องช่วงนี้จะเป็นมัธยมต้น
ผอ.คะ เมมจะเต็ม
มัธยมต้นก็น่าจะพร้อมกันละค่ะเด็กๆครึ่ง
โอเค
ค่ะแล้วก็มัธยมก็น่าจะเป็นเหมือนที่มปลายก็เป็นที่ค่ะ
อันนั้นเป็นชื่อเนาะชื่อของกรรมการ
อันนั้นจัดเองจัดเองตัวก็แบบว่าจับตัวข้อมูล
แล้วเพิ่งก็ลองทำไปบ้างแล้วล่ะทำพวงหรีดไอ้ ก็หนูแขกพระเนาะที่พระ
ถ่ายรูปไหม
มรณภาพ
ถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูปไว้ดูถ่ายค่ะ
อืม
แต่ว่าเวลาถ่ายมัน ถ่ายอยู่ในกล้องใครไม่รู้ถ่ายส่งให้คุณสุวิทย์ดูด้วยว่ามันสวยมันสวยจริงๆนะถามเด็กเลยแต่เราใช้เป็นศพก่อน
อืม
เพราะว่าวันนั้นพอพระเสียปุ๊บเราก็สวมหมวกเก่า
อืม
ทำเลย
อื
ลองงานแรกแต่บ้านบอกจ้างทำไหมยัง
ม
แค่ทำมะลิก็เอ้ยแค่ทำดอกนี่ก็ โอ้ยเยอะมาก ลองทำไปแล้วที่วัด
ยังไงถ่ายส่งมาที่
อ๋อ
บันทึกภาพ
เดี๋ยวเออให้เดี๋ยวมีไลน์ของ
มีไลน์ไลน์ เดี๋ยวส่งให้ไลน์
เพราะ
ไม่รู้ว่าปาไม่รับ
ว่าแหล่งสะสมข้อมูลอยู่ตรงนี้
จะทำเป็นวิดีโอตั้งแต่ต้นได้ไหม เริ่มต้นจนถึงสุดท้าย
โอ้ยเดี๋ยวทำให้ใหม่
เออไม่ต้องถึงกับเป็นวิดีโอก็ได้ครับเป็นภาพนิ่งก็ได้ครับแต่
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวทำให้ แล้วเดี๋ยวทำให้ ปีใหม่ไปแล้วนะว่างแล้ว
จะมีลงติดตามตอนท้ายค่ะ
อ่า เดี๋ยวจะเนี่ยเดี๋ยวพวกนี้แข่งเสร็จก็โอเคแล้ว เพราะตอนนี้เขาไม่ได้กินไม่ได้นอนมัน หลายเวลาแล้ว
วันนี้ไม่ได้กินเลย
ตัวนั้นน่ะตัวทำเลยน่ะ
เออ
ฝีมือเนี่ย
โอ้
ยอดแล้วทุกอย่าง
เออ
ตอนนั้นแหละฝีมือสุดเนี่ยดูเหมือนจะมีฝีมือเนี่ยไม่มีเลยคนนู้นเนี่ยเหมือนจะไม่มีมีเยอะ
ข้อมูลแน่นมาก ข้อมูลแน่นมาก
ก็ เพราะเขาทำด้วยมือ เนาะเพราะว่า คนที่จัดอะเขากลัวไม่สวย จริงๆมันก็สวย
จะเขียวอย่างเดียวใช่ไหม
เขียวอย่างเดียวว่าไม่สวยเขาก็เติม มันขาวไปเสียไปเกือบ100 บาท มันก็สวยขึ้นมา
เติมหน้าวัว
แต่คือกลิ่นมันอาจจะโอเคเพราะว่าเราตั้งทิ้งไว้มันจะหอม มันจะหอมทิ้งไว้ในรถ
ยิ่งเหี่ยวยิ่งหอม
ใช่ ลองไปตั้งในรถยัง
อะไรวะ ไม่จำไม่มีเลยเหรอ ยิ่งเหี่ยวยิ่งหอมเอาเหรอเอา
โพสได้โพสได้ โพสส่งไปได้
อย่านะอย่าเล่นกับผอเดี๋ยวผอส่ง
อะไรเอ่ยยิ่งเหี่ยวยิ่งหอม
สื่อออนไลน์ ในโรงเรียนเกาะแก้วนี่ส่วนใหญ่ครูผู้หญิงจะทำใส่รถกันทั้งนั้นส่วนใหญ่
แล้วไหนไหนใครเป็นคนพับดอกอ่ะ ใครฝีมือพับดอก
ทำได้หมด คนแรกที่สอนครูวิทยาคือคนนู้นเพราะเคยเรียนกับชาวบ้านแล้วไม่สำเร็จ
อ่า เลยต้องมาเรียนกับลูกศิษย์
ลงเรียนกับลูกศิษย์แล้วเขาก็กระจายตอนนี้
อ๋อ บังคับ
เวลา ใครเชิญให้เขา
หนูเลือกเข้าอยู่ค่ะหนูไม่เข้าใช่ไหม
เขาเชิญไปไม่ได้ ใครเชิญก็เอาหมดยินดีหมด บางทีเข้าไปทำลาย
ค่ะ อุ้ย กาแฟเลยเหรอ เรากินตอนตี
ไม่เห็นกาแฟ
4 แล้ว เดี๋ยวรอสมุดบัญชี
เดี๋ยวนะ ซูมได้นะซูมก็ต้องเปิดเสียง
อาจารย์คะเปิด Wi-Fi
Wi-Fi ของวัฒนาก็ไม่
ในสมุดเขียวเนี่ยสมุดเขียวอยู่บนโต๊ะ
ไม่ใช่เขาไม่ได้อีกแล้วอ่ะเขาเปลี่ยนอีกแล้วเอ้า
ดูโต๊ะเลย
ทำได้ทำได้ทำได้หมดค่ะ
ได้ทุกคนได้ทุกคน
ทำได้ทุกคน ใครทำไม่ได้บ้างไอตาลไอตาลทำได้แล้วทำได้หมดแล้วค่ะ หลงแมว ยังไม่ต้องออกใบเสร็จเอาแค่หน้าบัญชี ไหนว่า
ที่สุด
ไอเด็กๆที่ทำโครงการมีนะตอนนี้เขาเปิดบานครึ่งเอาเด็กคนอื่นได้ไหม อย่าเพิ่งเอาเด็กทำโครงการเนาะ
ไม่มีเลยเหรอ
แต่จะได้
จะได้ดูหน้าเขาอยู่
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเอาขึ้นเฟซ
ได้ได้ค่ะเดี๋ยวหาหน้าให้แป๊บนึง
เอาขึ้นเฟซ
นะเดี๋ยวไปหาหน้าให้ก่อน ไอ้ปาง
มีกล้องเรามีกล้อง
ไอ้จ๋า
เฟซใช้ชื่ออะไรนะ เฟซใช้ชื่ออะไรจะได้เชื่อมกัน
คะ
เฟซใช้ชื่ออะไรนะจะได้เชื่อมกัน เฟซใช้ชื่ออะไร
อ๋อ ของสมาคมอนุรักษ์ ศิลปกรรมและสิ่งแวดล้อม
อืมจะได้แท็กไปให้ไง
ค่ะ อ๋อ ของอาจารย์ เดี๋ยว ปาจดเฟซของอาจารย์ไปก็ได้เดี๋ยวจะได้ไปอินไว้เข้ามา
จะใช้ชื่อ
ของสมาคม
แต่อันนี้เชิญเพิ่มไม่ได้แล้ว
เต็มแล้ว
แต่ในแฟน เพจเนี่ย ได้ไหมล่ะ ตอนนี้มี140,000แต่โปรไฟล์5,000เต็ม
หมายถึงตัวเฟซบุ๊กเหรอคะ อ๋อ
5,000โปรไฟล์เต็มแล้วแต่ว่าในแฟนเพจได้ก็140,000
อืม อันนี้มันจะเป็น Facebook ของสมาคมค่ะอาจารย์ ที่สามารถจะ invite เข้ามาได้
แต่ว่าแท็กเข้าไปได้ไง แต่เพิ่มเพื่อนไม่ได้แต่ตอนนี้เพิ่ม
อ๋อเพิ่มไม่ได้
ก็ตรงนั้นว่าขอแล้วก็ยืนยันไปได้แต่ขอเพิ่มเพื่อนใหม่ไม่ได้
อ๋อ
อ๋อไปเยี่ยมดู
เป็นบางเวลา
สัญญาณไม่ดี
ต้องเปิดเข้า Wi-Fi
เข้า Wi-Fi ค่ะ
Wi-Fi ต้องขอวัด
รหัสวัฒนาอะไรนะ 1234567 8ใช่ไหม
ตัวเลข
ตัวเลขหนูอยู่ในกระเป๋าอะ
นี่สมุดเขียว
เดี๋ยวรอเด็กๆแป๊บ
N A
NAWY แล้วก็เว้นวรรคมี W ขึ้นต้น วุฒิก็เป็นนามสกุลนะวุฒิศาสตร์โสภณแต่เอาเป็นย่อๆ NAWY เนี่ยมันชื่อย่อมาจากเว็บไซต์ส่วนตัว เว็บไซต์ส่วนตัวมันใช้ www.kunnay
อาจารย์มีของโรงเรียนไหมอะ
ฮะ
เฟซโรงเรียนมีไหมคะ
ของ
เป็นเขียนในมันมีควบมีเป็นลูกของตัวนี้
เว็บ
อันนี้เลยค่ะนี่เลยค่ะเฉพาะไอทีเลยค่ะทั่วประเทศไทย
อ๋อ
เฟ
เห็นตรงนี้
ซนี่มันเป็นโรงเรียนเนี่ยเป็นลูกของ NAWY
NAWY
N นอน LOU
เดี๋ยว น้ำ
S
แป้ว
อีกสักพักนึง
ยังมาไม่ถึง
Miscommunication
ทำไมอะไปที่บ้าน
มิสแกมิส
อ่า
มิสกับคนขับรถไง
อันนี้เป็นของผม
มันก็มีแข่งที่นนท์แต่ว่าของโรงเรียนเราเนี่ย จะโดนพรุ่งนี้
งานไหน
วันที่อะไร
ค่ะ
ฮะ
รู้ตามค่ะ
ครูจำไม่ได้ครูขวัญจิตฮอไหนไม่รู้แต่ว่า ครูที่เขาทำอยู่
มันมีแค่แปดฮอเองมันมีแปดฮอเองนะลูก
มันมีเหรอ <laughs> ครูก็ยังงงอยู่แต่ครูขวัญจิตนะคะรู้แล้วล่ะว่าเขา
มันชื่องานอะไรนะ
ศิลปะหัตถกรรมนักเรียนภาคกลางค่ะภาคตะวันออกภาคกลางกับภาคตะวันออก
มันถึงวันไหน
ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่ามันจะแข่งกันเรื่อยๆเมื่อวานนี้ก็มีแข่งที่นนท์ แล้วก็วันนี้ก็ยังมีแข่งแต่พรุ่งนี้คิวของไอ้คิวของเกาะแก้วเนี่ยจะเป็นพรุ่งนี้ที่เมืองทองแต่ฮอไหนไม่รู้เหมือนกันต้องถามครูที่พาไป เดี๋ยวคืนนี้จะมานอนเป็นเพื่อนพวกนี้ หนูยังหาที่นอนไม่ได้ไปนอนตรงไหน
ตรง
โซฟาเฮ้ยแมวตก เดี๋ยวคืนนี้จะมานอนเฝ้าเพราะตี 3นะเขาต้องออกเดินทาง
เอาวางไว้เอาวางบนโต๊ะ เอาเข้ามา
อะไรกัน
สำนักงานโครงการอยู่ที่
เดี๋ยวเหลือแค่นี้
ลาดพร้าว
อ่ามันก็อยู่ที่ นึกว่าอยู่ปทุม
ลาดพร้าว
ไม่ traffic
ใช่
มันมี
กลางคืนมา
ตั้งหลายตัวค่ะในโรงเรียนเนี่ยมี กี่ตัวทั้งหมดหกตัว
หัวไม่มี
แต่ไม่เปิดให้เล่นมันจะ เปิดเข้า
สวน
เปิดในห้องคอม ห้องคอมกับห้องภาษาอังกฤษ
ถ้าเปิดให้เล่นได้ดีวัยรุ่นกลางคืนมาเต็มสนาม
มันมีรหัสเข้าไม่มี ใช่ไหมคะ อ๋อจดรหัสไม่ผิดหรือเปล่า
มันมีหลายตัว
โอ้หนูว่าจะไวกว่าเยอะ
มันต้องโทรเข้าก่อนถึงจะเร็ว
วัฒนา Wi-Fi ห้องเนี้ย Wi-Fi ห้องประชุมเล็กอะอะไรชัดสุดบอกหน่อย รหัสรหัสรหัส อ้าวใช้ไม่ได้เฮ้ยทำไมของครูมี Wi-Fi อ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
อืมไม่ได้ไม่เป็นไรหรอก
Wi-Fi เน็ตไม่มีตอนนี้พัฒนาตัดอยู่ อ่าแต่083 749
0 9
0976อ๋อแอดด้วยเหรอโอเค
เจ็ดเจ็ดตัว Wi-Fi หกตัวเจ็ดตัว
10 10ค่ะ
มีหก Wi-Fi เจ็ด Wi-Fi
อ๋อ
จำนวน Wi-Fi